ดูยังดูยังหล่อนดูยังหล่อน
Say hi Say hello กราบสวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel RmonS กับคอนเทนต์ดูยังหล่อนห่างหายไปนานมากนะทุกคนแบบไม่ได้อัปเดตเลย และในวันนี้ภาพยนตร์หนึ่งเรื่องที่เราอยากจะมาแนะนำนั่นก็คือเรื่อง A Perfect Pairing ค่ะ คู่นี้คือ Perfect อันนี้คือชื่อไทย ก็สามารถหาดูได้ที่ Netflix ก็เพิ่ง on air มานะทุกคนยังคงอยู่ในภาพยนตร์ในปี 2022 นั่นเองก่อนอื่นอันดับแรกเลยนะทุกคนเราก็ต้องขออนุญาตนะฮะเล่าเรื่องราวคร่าวๆ หรือว่าเรื่องย่อที่เป็นย่อในแบบฉบับเราที่พอจะเล่าได้ ส่วนเนื้อหาข้างในก็อยากให้ทุกคนลองไปดูเองนะทุกคนอะเรื่องย่อก็มีอยู่ว่านางเอกเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่บริษัทค้าขายไวน์ส่งออกไวน์บาบาบาต่างๆ นานาอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วด้วยความที่ว่านางเอกกับเพื่อนร่วมงานที่แบบสนิทกันซี้กันอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบเหมือนแบบประมาณว่าทำผลงานนู่นนี่นั่นจะต้องไปดีลผู้ผลิตไวน์จากนู่นที่นี่ที่นี่ที่นั่นมาเพื่อที่จะมานำเสนอแข่งกันอะไรเงี้ยและอยู่ๆวันหนึ่งนางเอกนะฮะทุกคนก็คือไปรู้จักกับเพื่อนอีกคนนึงของนางเอกอะที่แบบนางเอกคอยแบบไปเหมือนส่งไวน์ให้อะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาให้ที่หนึ่งว่าโอเคเนี่ยที่เนี่ยฟาร์มเนี่ยเขาทำไวน์ดีมากเลยนะ นั่นก็คือเป็นฟาร์มไวน์ของเฮโซวอนเป็น feel แบบว่าฟาร์มไวน์แบรนด์ไวน์แบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนึกออกไหมอะไรประมาณนั้น แล้วนางเอกก็เหมือนแบบไปพูดคุยกับเพื่อนที่ทำงานที่แบบสนิทกันละโอเคว่าเนี่ยฉันเจอแล้วนะเดี๋ยวฉันจะต้องดิวอย่างแน่นอนนู่นนี่นั่นแล้วเพื่อนก็บอกว่าโอเค เราจะอุบเรื่องนี้กันไว้2คนก่อนนึกออกไหมวันเวลาวันประชุมต่างๆนะก็ค่อยนำเสนออะไรเงี้ยจนผลสุดท้ายปุ๊บเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนางแย่งไปนำเสนอเลยว่าโอเคฉันเจออันนี้อันนี้อันนี้ฟาร์มนี้ฟาร์มนี้นู่นนี่นั่นก็คือแย่งสิ่งที่แบบควรที่จะต้องเป็นผลงานของนางเอกนึกออกไหมก็ไปนำเสนอกับหัวหน้าแล้วหัวหน้าก็โอเคแบบว่าเยินยอเยนั่นเยออดราอะไรนะฮะทุกคนมันก็เยินยอต่างๆนานาผลสุดท้ายปุ๊บนางเอกก็โอเคตัดสินใจว่าเธอทำแบบนี้ใช่ไหมไม่โอเคนะฉันไม่ joy นะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนางก็เลยแบบด่าหัวหน้าเลยโอเคคุณเป็นหัวหน้าแบบนู่นแบบนี้แบบด่าเสร็จชอปุ๊บฉันลาออกนึกออกไหมนางเอกก็ลาออกมาแล้วพอนางเอกลาออกมาปุ๊บด้วยความแบบมีไฟอยู่อะไรเงี้ยนางเอกก็เลยจะออกมาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองก็เป็นแบบบริษัทเกี่ยวกับ ทำไวน์นำเข้าไวน์ส่งไวน์ค้าขายไวน์อะไรเงี้ยเหมือนเดิมเพราะว่านางเอกชื่นชอบไวน์แล้วก็ทำงานกับไวน์มานานอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนหลังจากนั้นปุ๊บนางเอกก็โอเคตัดสินใจที่จะไปดีลกับเฮโซวอนเนี่ยแหละฟาร์มทำไวน์อันยิ่งใหญ่อันเลื่องชื่อนี่แหละนางเอกก็โอเคฉันต้องแบบว่าไปเองไปดิวเองไปคุยเองแล้วฉันต้องเปิดบริษัทใหม่แล้วบริษัทฉันจะต้องดิวกับเธอให้ได้นู่นนี่นั่นนางเอกก็เลยบินไปออสเตรเลียนะทุกคนเพราะว่า ฟาร์มไวน์ก็อยู่ที่ออสเตรเลียนั้นผลสุดท้ายปุ๊บนางเอกไปที่ออสเตรเลียแล้วนางเอกก็ไปเจอกับพระเอกตอนแรกนางเอกก็ว่าจะไปดิวเหมือนแบบว่าดิวอะโอเคเนี่ยบริษัทฉันกำลังจะเปิดใหม่นะฉันจะมาดิวนู่นนี่นั่นเรื่องราวต่างๆนานานึกออกไหม feel นั้นแบบว่าโอเคฉันจะดิวกับเธอฉันไฟแรงมากบริษัทฉันเปิดใหม่แล้วส่วนยายเจ้าของฟาร์มนะก็บอกว่าไม่อะเธอแบบบริษัทใหม่นู่นนี่นั่นไม่ได้สิจะมาดิวอย่างนี้ไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเผอิญเธอที่ฟาร์มอะขาดคนทำงานพอดีขาดคนแบบว่าเลี้ยงแกะไปตัดขี้แกะไปทำรั้วนู่นนี่นั่นนึกออกไหมคือแบบงานทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วนางเอกก็เลยบอกว่าโอเคงั้นฉันจะพิสูจน์ฉันจะทำงานนี้เองฉันจะทำงานแทนคนที่ออกไปแล้วนางเอกก็โอเคเริ่มทำงานที่ฟาร์มนี้พอหลังจากที่นางเอกเริ่มทำฟาร์มนี้ปุ๊บโอเคความสัมพันธ์นางเอกกับเพื่อนร่วมงานต่างๆนานาซึ่งตอนแรกเขาก็แบบไม่ได้ชอบนางเอกเนาะแบบโอ๊ยเธออยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์หรอกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเธอก็ไปนางเอกก็เหมือนแบบพิสูจน์ตัวตน ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอหลังจากนั้นปุ๊บนางเอกก็เริ่มพิสูจน์ตัวตนนี่อะไรเงี้ยค่ะทุกคนว่าโอเคสิ่งที่นางทำอ่ะนางตั้งใจแล้วนางก็ทำด้วยใจจริงแล้วนางก็เหมือนแบบสื่อสารกับทุกคนด้วยความจริงใจก็คือเอาความจริงใจเข้าไปสู้แล้วบวกกับความที่ว่านางเอกจะไม่ย่อท้อเพราะว่ามีอยู่วันนึงนางเอกย่อท้อแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันทำแล้วมันแบบว่ามันไม่โอเคเลยนู่นนี่นั่นฉันจะกลับละฉันพอละฉันเหนื่อยละอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายพระเอกก็มาเหมือนแบบชูดไว้ว่าโอเคเธอแน่ใจเหรอว่าเธอจะกลับพระเอกก็แบบปาคำคมใส่อะไรเงี้ย feel นั้นนะคะทุกคน feel ปาคำคมใส่แล้วให้นางเอกได้คิดนางเอกก็โอเคคิด enjoy กลับมาอะไรเงี้ยทุกคนพอนางเอกกลับมาทำงานปกติเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่แบบว่าพระเอกไม่ได้บอกนางเอกซึ่งอันเนี้ยเราขอไม่พูดว่าเรื่องอะไรอยากจะให้ทุกคนลองไปดูเองเพราะถ้าพูดไปก็คือซีรีส์อาจจะจบเลยโดยที่ทุกคนไม่ต้องดู <laughs> ไม่ใช่ซีรีส์สิภาพยนตร์นะทุกคนพระเอกก็มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าโอเคฉันแบบพูดไม่ได้พระเอกก็มีภูมิหลังของตัวเองเหมือนกันว่าทำไมฉันถึงมาทำฟาร์มอยู่ตรงนี้ทำไมฉันถึง 1 2 3 4 พูดไม่ได้เธอพอถ้าพูดคือจบหนังจบอยากให้ทุกคนไปดูนะทุกคนนั่นแหละพอหลังจากที่พระเอกอุบอิบอุบอิบไว้นู่นนี่นั่นนึกออกมาแบบอุบอิบบางเรื่องไว้อะไรเงี้ยนางเอกก็แบบ ก็ยังไม่อะไรจนวันหนึ่งปุ๊บพระเอกก็ได้บอกความจริงกับนางเอกว่าพระเอกนั้นจุดจุดจุดนะทุกคนนางเอกก็มีความแบบตกใจเล็กน้อยว่าทำไมแบบฉันเนี่ยใช้ความจริงใจเข้าสู้แล้วทำไมสิ่งที่ฉันได้กลับมาแล้วมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเข้าใจปะด้วยความที่ว่าพระเอกอาจจะมีเหมือนแบบปมในใจบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะทุกคนดังนั้นมันก็เลยทำให้พระเอกกับนางเอกจะต้องห่างกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งที่นางเอกเหมือนแบบต่อสู้มาจนแบบว่าโอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดชเพื่อที่จะดิวกับวายเจ้านี้ให้ได้อะไรเงี้ยค่ะทุกคนเพราะว่าอะไรสุดท้ายปุ๊บเพื่อนคนที่เคยขโมยแบบความเป็นของนางเอกปุ๊บอะนางก็นั่นเลยบินตรงมาที่ออสเตรเลียแล้วพาเจ้านายมาด้วยแล้วเจ้านายก็เหมือนว่าจะมาดีลกับฟาร์มนี้นึกออกไหมจะมาดีลกับฟาร์มนี้แล้วก็เหมือนแบบประมาณว่าเอ้ยอยากจะให้นางเอกเนี่ยกลับไปทำงานปกตินู่นนี่นั่นแล้วให้เงินบาบาบาต่างๆนานาแล้วนางเอกก็เลยเลือกที่จะบอกโอเคไม่เป็นไรถ้าในเมื่อคุณทำแบบนี้ปุ๊บฉันก็เททุกสิ่งทุกอย่างนางเอกก็แบบ กับ come back แล้วนางเอกก็เหมือนแบบเดบิวต์ขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้ทุกคนดังนั้นคือซีรีส์มันจะเป็นแนวแบบว่าอันนี้คือเกือบจบแล้วนะจริงๆ <laughs> เธอไม่ได้ spoil แค่เล่าเรื่องย่อยเฉยไม่ได้ spoil จริงๆนะแต่เกือบจบแล้ว <laughs> เกลียดอ่ะ เนี่ยฉันไม่ค่อยอยากเล่าอะไรอย่างเงี้ยพอเล่าปุ๊บแล้วมันจะจบอ่ะเธอนึกออกไหมอ่ะนั่นแหละแล้วพอนางเอกมาเหมือนแบบตั้งตัวใหม่ปุ๊บพระเอกก็โอเคมา enjoy กับนางเอกอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะขมวดเลยแล้วกันว่าซีรีส์เรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบเหมือนแบบกำลังท้อแท้อะไรอยู่สักหนึ่งอย่างแล้วแบบถ้าเรามานั่งดูปุ๊บอะเราอาจจะได้พลังบางสิ่งบางอย่างกับนางเอกก็ได้นะทุกคนเพราะว่านางเอกเป็นคนที่สู้แล้วก็มันก็จะมีแบบหลายช็อตหลายตอนที่แบบทำให้เรารู้สึกอมยิ้มเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือเป็นแบบ feel good เลยความรัก feel good เพราะว่าเนื้อหาเป็น13บวกดังนั้นคือมันจะไม่มีความดราม่าใดๆเกิดขึ้นคือถ้าดราม่าก็คือแค่แบบสะดุดนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแต่คือโดยรวมองค์ประกอบโดยรวมแล้วคือน่ารักมากนะทุกคนดังนั้นที่อยากจะให้คนได้ลองไปดูนะกับเรื่องนี้ A Perfect Pairing นั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็คือเรื่องย่อแล้วก็สิ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับก็คือน่าจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่เวลาเรานั่งดูเนาะแล้วช่วงนี้คือเราก็เพิ่งลาออกจากงานอะไรเงี้ยค่ะทุกคนดังนั้นคือนางเอกก็เหมือนเป็นตัวแทนของเราที่แบบถ้าเราเดินทางเพราะว่านางเอกเขาเดินทางด้วยไวน์มันมีคำพูดหนึ่งของพระเอกคือกินใจมากคือบอกว่า ผมชอบคุณพูดถึงเรื่องไวน์เพราะไวน์ทำให้คุณเดินทาง get ปะ get ปะเหมือนเราอ่ะเหมือนเราก็ชอบพูดถึงเรื่องซีรีส์เพราะอะไรซีรีส์ทำให้เราเดินทาง พอยตรงนี้เวลาเราดูแล้วเวลามีคำอะไรพวกนี้ออกมาปุ๊บเรายิ้มเลยนะนั่งดูแล้วมึงอย่างเงี้ยเข้าใจปะนั่งยิ้มอยู่คนเดียวว่าว่ะใจฟูว่ะถ้าในเมื่อเราแบบว่าอะไรที่มันทำให้เราชีวิตเราเดินทางเราก็จะไปต่อกับมันได้อย่างแบบ flow นึกออกไหม feel นั้นเพราะนางเอกก็สุดท้ายแล้วนางเอกก็ยังคงจับธุรกิจวายต่อให้นางจะล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนวายก็คือตัวเดินทางของนางอะไรเงี้ย ก็ถ้าดูปุ๊บใครก็น่าจะได้กำลังใจเยอะพอสมควรนะคะทุกคนมาพูดถึงในเรื่องของ feeling ขององค์ประกอบโดยรวมของภาพยนตร์บ้าง feeling อ่ะดีมากถ้าใครชอบแนวแบบว่าภาษาอังกฤษคือแนวแบบ country นิดๆนึกออกไหมคือแบบจะเป็นแนวแบบว่าฟาร์มแกะเพราะว่านางเอกก็จะไปดูฟาร์มแกะนึกออกก็จะมีแกะมีสัตว์มีจิงโจ้ของออสเตรเลียนึกออกไหมคือจะเป็นแนวแบบว่าโอเคชนบทนิดนึงอยู่ห่างไกลตัวเมืองแล้วใครที่แบบว่าชื่นชอบ feeling บรรยากาศที่มันแบบโอ้โหดีมากๆอ่ะเอาจริงคือเราอ่ะไม่เคยไปออสเตรเลียเธอเข้าใจปะแต่พอเราดูผ่านภาพยนตร์ปุ๊บเฮ้ยทำไมมันสวยจังวะอะไรเงี้ยเธอทั้งสีท้องฟ้าทั้งความเป็นเนินเขาความเป็นหญ้าความเป็นป่าใดๆของออสเตรเลียดีมากอันนี้คือดีมากอันนี้ฉันพูดเลยคือ mood ซีรีส์ mood ภาพต่างๆนานาเขาทำออกมาได้ดีเขาทำให้ Feeling ของตัวภาพยนตร์แล้วก็เนื้อเรื่องของภาพยนตร์อ่ะมันเข้าด้วยกันมันก็เลยทำให้คนดูอย่างเรารู้สึกแบบนั่งยิ้มได้เรื่อยๆเข้าใจปะคือซีรีส์อาจจะแบบไม่ได้ตลกแบบฮาขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แบบหวานเวอร์อะไรขนาดนั้นเพราะว่าเป็นภาพยนตร์13บวกนึกออกไหมดังนั้นคือมันก็แบบจะไปสุดไม่ได้กลัวว่าเด็กจะแบบจะไม่เข้าใจหรือเปล่าเด็กน้องๆ13อะไรเงี้ยเพราะว่าก็ยังแบบไม่ได้ผ่านชีวิตอะไรมาเยอะขนาดนั้นคันว่าจะไปแบบเวอร์ชั่นผู้ใหญ่เยอะก็คือไม่ได้ดังนั้นคือเรื่องราวมันก็เลยจะมีความแบบว่านุ่มนิ่มอบอุ่นหัวใจเวลาเราดูแล้วก็ยิ้มเพลินๆแล้วก็บวกกับ feeling บรรยากาศของสถานที่อะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็โทนภาพที่เขาเล่ามาซึ่งมันดีมากมันคือ feel good มากๆเราชอบอยู่ซีนหนึ่งไม่รู้ว่าใครที่ได้ดูแล้วอ่ะไม่รู้เห็นตรงกันหรือเปล่านะเราชอบตอนที่เขานั่งรอบกองไฟกันในภาพนะก็จะมีดวงไฟห้อยเนาะแล้วก็จะมีกองไฟแล้ว mood ภาพคือเป็น mood ไกลๆหน่อย feel แบบถ่ายไกลๆอะไรเงี้ยแล้วนางเอกก็คือร้องเพลงอ่ะเธอเข้าใจปะร้องเพลงแล้วแบบทุกคนก็ร้องเพลงแล้วก็พระเอกก็คือดีดกีตาร์นึกออกไหมคือมันก็จะเป็นแนวแบบ country แบบโอ้ดีมากเธอ feel นั้นเลยมันคือ feel แบบว่าอบอุ่นหัวใจดีอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วตอนที่นั่งร้องเพลงรอบกองไฟนะเลิศอันนี้คือเลิศเลิศมากชอบเวลาเรานั่งฟังโอ๊ยตายละใจฟูจังเลยอะไรประมาณนั้นค่ะทุกคนอันนี้คือสั่งจริงนี่คือต้องให้ปรบมือในส่วนนี้ ส่วนในเรื่องของการถ่ายภาพเรื่องนี้คือไม่ติดเนาะงานของ Netflix ส่วนใหญ่อะเขาก็ค่อนข้างที่จะคุณภาพเนาะทุกคนทราบดีว่าโอเคเขาก็จัดหนักจัดเต็มเวลาเขาทำภาพยนตร์อะไรออกมาซึ่งภาพไม่ติดนะภาพเขาแบบคุณภาพมากๆนะทุกคนแล้วก็งานสเกลภาพหรือว่างานซีนต่างๆนานาที่แบบเขาถ่ายอะมันก็คือส่ง feeling ให้กับเราได้แบบว่าเต็มเปี่ยมแน่นอนใครที่แบบชื่นชอบแนวอบอุ่นหัวใจอะไรแบบนี้ฉันคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะตกทุกคนได้อยู่พอสมควรนะคะทุกคนเนาะประมาณนั้นค่ะนอกเหนือจากงานภาพแล้วงาน feeling แล้วงานพระเอกนางเอกคือดีฉันพูดเลยนางเอกสวยเรื่องนี้คือนางเอกสวยสวยแบบเปิดมาตอนแรกยายนี้สวยว่ะนึกออกไหมโอ้ยสวยจังนึกออกไหม feel นั้นเลยค่ะทุกคนส่วนพระเอกนะทุกคน <laughs> ส่วนพระเอกนี่ฉันพูดเลยว่าชอบมากฉันชอบพระเอกตอนไหนรู้ไหมฉันชอบพระเอกตอนที่เขาถอดเสื้อนั่งอยู่ริมสระ <laughs> อยากให้ทุกคนได้ดูคือเป๊กเวอร์เป๊กไม่ไหวคือดีคือจึ้งคือเลิศคือฉ่ำคือ number one นะทุกคนฉันอยากจะให้ทุกคนได้ดู <laughs> I love นะทุกคนก็ทั้งสองคนนักแสดงก็ดีมากๆนะทุกคนพระนางเข้าคู่กันก็เหมาะสมกับชื่อเรื่องเลย A Perfect Pairing นะทุกคนเพราะว่า feeling เขาแบบจะต้องคู่กันจริงๆเพราะว่าเนื่องจากเคมีที่เข้ากันแล้วนะทุกคน feeling ที่เข้ากันแล้วธุรกิจที่มีความเข้ากันแล้วนั้นอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบโดยรวมมันก็เลยทำให้ชื่อเรื่องพระนางแล้วก็ feeling ต่างๆนะมันองค์ประกอบโดยรวมมันออกมาแบบ A Perfect Pairing จริงๆค่ะทุกคนปรบมือ แล้วก็มีอีกหนึ่งส่วนที่เราชื่นชมข้างในซีรีส์นี้คือเขาเอาความ LGBTQ ที่แบบว่าคนทั่วโลกตอนนี้กำลังเรียกร้องเนาะว่าโอเคสิทธิเท่าเทียมกันสิทธิในการแต่งงานหรือสิทธิในการคบหาดูใจกันเพศเดียวกันหรือต่างเพศหรือว่ายังไงก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเพราะว่าข้างในตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีหนึ่งคู่ที่เรารู้สึกว่าเออดีจังเลยอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นคู่ความรักผู้หญิงกับผู้หญิงเขาก็เป็นแฟนกันถูกป่ะแล้วเขาเป็นแฟนกันคนหนึ่งปุ๊บก็ต้องมีลูกอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะโอเคมีลูกได้แล้วเขาเป็นแม่และเขาก็เป็นแม่และท้ายที่สุดก็คือความแม่และความแม่และความภรรยาและความภรรยาเขาก็ได้แต่งงานกันในที่สุดตรงเนี้ยดีปรบมือให้ ปรบมือให้คือ อันเนี้ยมันถือว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับใครหลายๆคนเนาะแต่คือสำหรับเราเอ้ยอย่างน้อยๆข้างในตัวภาพยนตร์เองเนี่ยเขาก็เอาเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาใส่มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเขาแบบว่าไม่ได้มาปิดกั้นว่าโอเคคุณแบบเป็นหญิงหญิงแล้วคุณจะแต่งงานไม่ได้หรือเป็นชายชายคุณจะแต่งงานไม่ได้แต่คือข้างในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาก็สามารถให้ผู้หญิงและก็ผู้หญิงแต่งงานกันได้แล้วก็สามารถที่จะมีบุตรด้วยกันได้นั่นเองค่ะทุกคนตรงนี้คือดีงามยกนิ้วให้ ประมาณนี้นะทุกคนโดยรวมละ happy มากๆค่ะทุกคนถ้าสมมติว่าให้เราเคาะคะแนนเรื่องนี้เนาะเคาะคะแนนเรื่องนี้เราขออนุญาตเคาะไว้ที่8เต็ม10ค่ะถามว่าทำไมถึงหัก2คะแนนสำหรับเราอันนี้คือต้องบอกก่อนว่า rate คะแนนแต่ละคนไม่เหมือนกันและแต่ละช่องไม่เหมือนกันเนาะมันอยู่ที่ความชอบพื้นฐานของแต่ละคนเพราะว่าพื้นฐานเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็น feel good อยู่แล้วอะไรที่มันเป็น feel อบอุ่นอยู่แล้วดังนั้นคือตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้เราไปเต็มๆเลยส่วนที่เราตัดคะแนนออกไปอาจจะความที่ว่าความม่วนอาจจะแบบยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขายังไม่สามารถที่จะดึงน้ำตาเราออกมาได้จริงๆก็อยากนั่งร้องไห้ด้วย1แมตช์อะไรเงี้ยเข้าใจปะ <laughs> แต่แบบว่ามันยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดร้องไห้อะไรขนาดนั้นค่ะทุกคนเนาะดังนั้นคือก็ให้ไว้ที่8ละกันนะทุกคนโดยรวมเราก็แนะนำนะอยากจะให้ทุกคน ได้ลองได้ดูค่ะนะคะทุกคนยังไงแล้วก็ลองไปดูกันได้ใน Netflix นั่นเองจ้ะปรบมือ อ่ะทุกคนก็เอาเป็นว่าวันนี้พูดคุยเม้าท์มอยเท่านี้ละกันนะทุกคนอันนี้คือเป็นการพูดสดเลยนะไม่มีการแบบเขียนสคริปต์ใดทั้งสิ้นอ่ะเราให้ดู iPad เราก็แค่จดแค่มีชื่อเรื่องนะคะทุกคนแล้วก็ชื่อตัวละครที่เราจำไม่ได้คือ Hae So Won นั่นเองที่เราจดไว้นะทุกคนแค่นั้นนะประมาณนั้นค่ะหวังว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกับคอนเทนต์อะไรประมาณนี้ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ถ้าใครชื่นชอบก็โอเคขอบคุณมากแต่ถ้าใครยังไม่ชื่นชอบยังไงหรืออยากจะให้ลองแบบว่าปรับเปลี่ยนหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนส่วน React นั้นเราก็ยังคงทำอยู่นั่นเองเนาะแต่ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบ React ทุกเรื่องอะไรขนาดนั้นนะทุกคนโอเคไหมตามนั้นนะจ๊ะประมาณนั้นค่ะ วันนี้พูดไว้เท่านี้แล้วกันนะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะและวันนี้ถ้าเพิ่งกดพูดจาไม่ดีหรือว่ารีวิวไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย